มาเนอะมาเนอะมาเนอะปดโอ้ยอันนี้มาบ้านพี่สาวแล้วครับ มานี่นี่มานี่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 มาหันมาซูมมาใกล้ๆมาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆมาใกล้ๆนี่โอ้โหโทษโทษ โอ้โหสมใจปรารถนาเล่นนะ ขอปีถูกรางวัลที่สองเลยเฮ้ยวันที่หนึ่งนี่เด้อ
วันที่หนึ่งจ้ะ
เออแม่นลืมไป
เออ วันที่หนึ่งไม่หนักเนี่ยจ้ะ
ก่อนรางวัลที่สองก็ใจมเซ็งแล้วกันฮะ
เออเออเอ้ยวันที่สองมันได้น้อย
โอ้ ฮะ
เอาวันที่หนึ่งฮะดีแล้วทำบุญด้วยทำบุญแล้วทำทานด้วย
อันนี้อย่างวะบนห้องอย่างวะสังกนาอย่างวะจื่อมันอะ
ซามอง
ฮะ
ซามอง
ซามองอ๋อซามองอีอืม
เออ เออ เออ
อื
เอ้
ม
ยอย่างฮื้อนี่เฮ้ย
อันนี้เหรอ อีกาอ๋ออีกาอีกะ
อีกา เอออีกา
อืม
อีกาสด อืมเดี๋ยวมันก็โดนปลาหมึกแห้งนั่นมามากะ
แล้วเมื่อกี้บอกไม่เท่าปีเอาอย่างมาวะเปิดบอกว่าอีกาอีกามามัน
ก็อีกามึงบอกมันสดมันดิบนี่
ไปปัดปลาหมึกแห้งมาให้ฮะ
นี่
อันนี้อีกา
เสียดายตังค์อ่ะ
อันนี้ก็อีกา อืมเอ้
อือหือ
ยหอยเชลล์แล้วหอยเชลล์แล้วหอยเชลล์แกนละสามบาทกันนะ
โหดโถ
หวานจวก
อืม
หัวหอยเชลล์แกนละสามบาท
อืมเนี่ยน่ะมันก็
เดี๋ยวไปกี่แกนละหนึ่งสองสาม สี่ห้าแกนหนึ่ง
อืม
เนี่ยปันเขากินมั้งกะ
อืม
อันนี้เหรอกุ้งเหรอ
กุ้ง
ไรไรเสีย
ลายเสือเจ้า อืม
โอ้ยเฮ้ยเขาเด้อเกม
ตัวละเจ็ด